สวัสดีครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับวันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ จะมาอัปเดตนะครับขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำหนูนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบ่อที่ผมวางไว้กลางแจ้งหน้าฟาร์มนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเทพื้นบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำ ผมจะเดินระบบน้ำอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้การเดินระบบน้ำอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะต้องมีระบบระบายน้ำเสียออกมาด้านนอกนะครับเผื่อหนูมันเล่นมันอะไรเนี่ยน้ำจะได้ไหลออกมาด้านนอกนะครับโดยอุปกรณ์ก็คือจะมีตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างให้เห็นชัดๆท่อ พี วี ซี นะครับ ด้านล่างจะเป็นท่อหกหุนนะฮะด้านบนจะเป็นท่อสี่หุนนะฮะผูกติดกันในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้อีกหนึ่งอันก็คือจะเป็นท่อใยหินหนึ่งท่อนนะฮะนี่คือหนึ่งท่อน ความกว้างประมาณหกนิ้วนะฮะหกหรือห้านิ้วเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาตัดสูงประมาณสิบเซนนะฮะสูงตรงนี้สิบเซนนะครับแล้วก็ตัดครึ่งซะนะฮะตัดครึ่งนะครับ แล้วก็เวลาประกอบลงไปด้านล่างทำอย่างไรนะฮะเรามาดูด้านล่างนะฮะด้านล่างตรงนี้นะฮะ เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาเจาะบ่อตรงนี้นะฮะ เจาะบ่อออกไปด้านนอกนะครับแล้วเวลาติดตั้งตัว อุปกรณ์นะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นท่อสำหรับติดตั้งจุกน้ำแล้วก็ท่อระบายน้ำเสียเราก็จะใส่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาปูนปูนโอบอีกชั้นหนึ่งนะครับปูนโอบนะเราจะใส่ลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ตัวท่อใยหินที่เราตัดเราก็จะวางลักษณะนี้นะครับวาง วางลักษณะนี้แล้วก็ปูนนะครับปูนใส่ด้านข้างด้านข้างแล้วก็พื้น นะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็เทพื้นหน่อยนึงนะครับเพื่อ เวลาเราติดตั้งจุกน้ำตรงไปตรงท่อสี่หุนเนี่ยนะฮะ น้ำมันจะกระเซ็นออกมาด้านนอกตรงนี้นะครับมันจะกระจายอยู่ข้างในตรงนี้นะครับมันจะไม่ไหลออกมาด้านนอกบ่อตรงนี้ หนูมันมีน้ำเท่าไหร่ก็ตามมันกินมันเล่นก็ตามมันจะไหลออกไปด้านนอกนะครับก็คือตรงนี้นะครับมาดูด้านนอกนะครับ ก็คือตรงนี้ เป็นท่อที่เราทำเอาไว้สำหรับระบายน้ำเสียนะครับก็คือท่อหกขุนตรงนี้ซึ่งความกว้างของบ่อก็ ความกว้างของรูตรงนี้มันกว้างแล้วก็มันสามารถระบายน้ำเสียได้ดี นะครับเราจึงใช้ท่อขนาดนี้เป็นขนาดมาตรฐานที่เราทำแล้วก็ได้ผลที่ผมทดลองในบ่อใหญ่มาแล้วนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์นะครับเพิ่มเติมก็คือจุกน้ำนะครับ วันนี้ผมเจาะไว้แถวนี้ แล้วก็จะประกอบเข้าไปนะครับจะประกอบชุดนี้เข้าไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าทำเสร็จแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ พาชมขั้นตอนการ การเจาะบ่อแล้วก็การทำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ท่อระบายน้ำนะครับพันลวดให้แน่นนะครับ เพื่อ ยึดกับตัวปูนที่เราจะอบเข้าไปนะครับ ก็คลิปนี้ครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครมีคำถามเรื่องการเลี้ยงหนูนะครับ inbox เข้ามาที่ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนคร หรือโทร ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ห้า ยินดีให้คำปรึกษาคลิปนี้ สวัสดีครับ